ให้ท่านนายอำเภอหลังสวนนะครับ ได้มา เปิดโอกาส พบปะกับ พี่น้องประชาชนผ่านทางสื่อระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่จะคุยเรื่องราวของเมืองหลังสวนที่มีความสำคัญต่อการท่องเที่ยว
ครับผม
มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของเมืองนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอแนะนำตัวเองว่าผมชื่อกฤษณะฉายากุลนะครับมีอาชีพเป็นทนายความ
ครับ
ส่วนท่านนายอำเภอ
ผมว่าที่ร้อยตรีกิติภพรอดดอนนายอำเภอหลังสวนครับ
นะครับยินดีที่ท่านนายอำเภอได้มาร่วมสนทนาในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับด้วยความยินดีครับ
ครับผม ในโอกาสที่ได้สนทนาในวันนี้และ ภาพด้านหลังก็จะเห็นว่ามีองค์พระเจดีย์ ที่อยู่เป็น background ด้านหลังของเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่เป็น ประวัติศาสตร์ของเมืองที่เมื่อครั้งรศ. 108 หรือที่เรียกภาษาทั่วไปว่ารัตนโกสินทร์ศก108ซึ่งตรงกับปีพ.ศ. 2432 100 ปีเศษที่ผ่านมานี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ย ทรงเสด็จประพาสต้นทางชลมารค มาโดยเรือกลไฟทอนิครอฟนะครับ เข้ามาในลำน้ำที่นี่นะครับ
ครับผม
ซึ่งในประวัติเนี่ยจะมีเรือมะเขือยำที่เป็นเรือท้องถิ่นที่นี่นะครับเป็นเรือยาวนำขบวนเสด็จด้วยนะครับ ใน โอกาสที่ท่านเสด็จมาถึงที่หลังเมืองหลังสวนนั้นเมื่อวันที่9สิงหาคม 2432 และล่องขึ้นมาตามน้ำขึ้นมาข้างบนนะครับขึ้นทวนน้ำขึ้นมาเนี่ย ถึงที่ถ้ำที่นี่เมื่อวันที่10สิงหาคม 2432 ในโอกาสนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทราบประวัติ
ครับ
ของสถานที่ที่นี่ว่าเป็น วัด ถ้ำเขาเอน ซึ่งพระองค์ท่านได้ เห็นองค์พระเจดีย์ที่สร้างค้างอยู่จึงมีพระบรมราชโองการให้มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างให้แล้วเสร็จต่อไป ในโอกาสนี้ ทางพระยาจรูญ ราชโภคากรที่เป็นเจ้าเมืองหลังสวนพร้อมกับคณะกรรมการก็ได้รับ สนองพระบรมราชโองการดังกล่าวในการสร้างองค์เจดีย์ ที่หน้าถ้ำดังกล่าวนี้ให้แล้วเสร็จโดยเริ่มมีการก่อสร้างตามแบบตัวอย่างที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านได้ส่งตัวอย่างมานะครับและเริ่มก่อสร้างเมื่อ วันที่ 7 พฤษภาคม 2434 นะครับคือตรงกับรัตนโกสินทร์ศก 110 และสร้างจนแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 435 หรือตรงกับรัตนโกสินทร์ศก 111 นะครับ อันนี้เป็นประวัติโดยสังเขปนะครับ ซึ่งในโอกาสดังกล่าวนี้ ได้มี พระบรมราชโองการให้จารึก พระปรมาภิไธยย่อจปรรส108ไว้ที่ผนังถ้ำด้วยครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของ สถานที่ที่นี่ครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพื้นที่ที่ ในประวัติศาสตร์ก็ที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 หรือว่าพุทธเจ้าหลวงนะครับ ได้เสด็จมา ในพื้นที่ทางภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ท่านพระองค์ท่านได้เสด็จมา ชมในส่วนของทัศนียภาพนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ในพื้นที่สถานที่แห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะถ้ำเขาเงินนะครับ หรือว่าถ้ำเขาเอนนะครับ ชื่อดั้งเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในวาระที่ผมได้มาดำรงตำแหน่งนายอำเภอ แห่งนี้นะครับ เนื่องจากว่า ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านโชตินรินทร์เกิดสมนะครับ ท่านได้มียุทธศาสตร์ที่สำคัญในการ พัฒนาจังหวัดชุมพรนะครับ โดยเฉพาะ ยุทธศาสตร์เรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 ยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะครับที่ได้กำหนดไว้ ซึ่งการท่องเที่ยวนี้ก็เราจะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงไม่ว่าจะเป็นในเชิงการเกษตรนะครับ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม หรือการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่ง หลายๆพื้นที่นะครับในจังหวัดชุมพร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอหลังสวน ซึ่งถือว่า เป็นเมืองดั้งเดิมในอดีตนะครับ เมื่อก่อนนี้อำเภอหลังสวนเนี่ยในประวัติศาสตร์นะเท่าที่ทราบนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับจังหวัดชุมพรนะครับ ขึ้นกับ ส่วนกลางโดยตรงนะครับ แล้วก็เพิ่งมาลดฐานะเป็นอำเภอในภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ความเป็นอยู่ของอำเภอหลังสวนเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะครับหลาย ๆ พื้นที่นะครับ โดยเฉพาะที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ พื้นที่เส้นทางนะครับ ที่ในหลวงรัชกาลที่5นะครับท่านเสด็จประพาสนะครับในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการล่องมาทางเรือนะครับ แล้วก็มาขึ้นท่าเรือบางยี่โร แล้วก็เสด็จมาประพาสยังถ้ำของเงินแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ก็ถือเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่พี่น้องประชาชนเนี่ย หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบ นะครับ หลายๆคนเนี่ยแม้แต่ว่าคนหลังสวนเองนะครับ ถ้าไม่ได้สนใจและติดตามเนี่ยก็จะไม่ค่อยทราบโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้น ในการที่เราจะมีการประชาสัมพันธ์หรือเชิญชวนนะครับ ให้บุคคลทั่วไปไม่ว่าจะคนในอำเภอหลังสวนเอง หรือว่าคนในจังหวัดชุมพรหรือว่าคนต่างพื้นที่นะครับ ได้รับรู้รับทราบถึงประวัติศาสตร์ ความเป็นอยู่ของ ความเป็นอยู่และความเป็นมานะครับของพื้นที่ของอำเภอหลังสวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ บรมราชชนนีนะครับ สถานที่แห่งนี้ซึ่งก็ทราบกันดีนะเป็น1ใน 12 แห่งทั่วประเทศ
หนึ่งใน 12 สวนสมเด็จทั่วประเทศ
ใช่ ทั่วประเทศนะทั่วประเทศ
นะครับ และ สวนสมเด็จของเราเนี่ยมีองค์เจดีย์ที่เป็น1 ใน 7 ของสวนสมเด็จด้วยนะครับ
1 ใน 7 อ๋อครับผม
เนื้อที่ของสวนทั้งหมด มีเนื้อที่ 47 ไร่เศษนะครับ
อืม
ซึ่งรวมทั้งเขา รวมทั้งป่า ในบริเวณดังกล่าวนี้ซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำหลังสวนซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ดั้งเดิมของคนหลังสวนที่นี่
ครับผม
นะครับและเมื่อโอกาส ที่ชาวต่างประเทศบางท่านที่มาเยี่ยมเยียนผมที่นี่
ครับผม
เมื่อปี 2533 นะครับขอเอ่ยนามนะครับมิสซิสเออร์ซูล่าฮิงชาวเยอรมันที่ผมได้พบในการทำงานของผมที่ จังหวัดสงขลาและมาเยี่ยมผมในปี 2533 นี้ ผมก็พามาเที่ยวที่นี่
ครับ
เมื่อเห็นสถานที่ที่นี่เนี่ย มิสซิสเออร์ซูล่าฮิงชาวเยอรมันดังกล่าวเนี่ย ได้บอกว่าเป็นพื้นที่ที่สวยงามนะครับมีถ้ำ มีเขา มีป่ามีแม่น้ำซึ่งหายาก
ครับ
และเป็นถ้ำที่ มีประวัติที่สำคัญที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5เนี่ยเคยเสด็จพระต้นทางชนมากมาที่นี่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่เป็นความภาคภูมิใจของคนหลังสวนนะครับ
ครับผม
จากเรื่องราวตอนต้นที่ผมได้พูดถึงเรือเมื่อเขยยำที่เป็นเรือยาวนำขบวนเสด็จในครั้งนั้นนะครับ
ครับผม
ซึ่งเรือดังกล่าวในวันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ยังเก็บอยู่รักษาอยู่ที่วัดดอนชัยนะครับตำบล พ่อแดงอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรที่เป็นเรือเกียรติยศในการนำขบวนเรือ พาเหรด ในงานประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธง
ปีนี้ก็ยังมีเหมือนเดิม ปีนี้ก็ยังนำ
ครับยังเหมือนเดิม
มาพายโชว์ได้
ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายได้ยิน ได้ทราบข่าวนี้แล้วเนี่ย
ครับผม
จะมาเที่ยวงานที่บ้านเราที่นี่นะครับซึ่งจะจัดในทุกปีนะครับในวันแรม1ค่ำเดือน11นะของทุกปีสำหรับปีนี้เนี่ยแรม1ค่ำเดือน11เนี่ยตรงกับวันที่11ตุลาคม2565นะครับใน
มาชม ครับผม
วันเปิดงานดังกล่าวเนี่ย
ครับผม
เรือมะเขือยำจะเป็นเรือเกียรติยศ
ครับผม
ที่นำขบวนพาเหรดเรือในการเปิดการแข่งขันเรือยาวชิงโล่และถ้วยพระราชทานที่นี่ครับ
ครับผม ก็เนื่องจากว่าในรอบ2 ปีที่ผ่านมานะครับปัญหาของเราก็คือเราไม่มีการ จัดกิจกรรมนะครับเนื่องจาก
เนื่องจากโรคระบาด
สถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับหรือว่าโควิด
ครับ
-19 เพราะฉะนั้นในปีนี้ที่ ภาคราชการภาคประชาชนนะครับแล้วก็ภาคเอกชนที่เรามาร่วมกันที่จะกำหนดจะจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับคือการแห่พระแข่งเรือขึ้นโขงชิงธง ชิงโล่และชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็หลายๆท่านก็บางคนก็ยังไม่ทราบนะว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่าเราหยุดไป2 ปี
ตกลงมีไม่มีครับ
ปีแน่นอนครับ
มีแน่นอนครับนายอำเภอยืนยันแล้ว
กำหนดการจัดงานเนี่ยเราก็กำหนดตั้งแต่วันที่6นะครับ 6ถึงวันที่16แต่ว่าวันแรม1ค่ำเนี่ย
ครับ
ก็คือวันที่11
คืองานเราเนี่ยนะครับต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยนะ งานของหลังสวนเรื่องงานประเพณีแห่พระแข่งเรือเนี่ยจะมีงานสำคัญอยู่4งาน
ครับ
งานแรกคืองานตักบาตรเทโว
ตักบาตรเทว
ทอดผ้าป่าสลากพัด
ครับ
แห่พระ แล้วก็แข่งเรือ
ครับผม
นะครับซึ่งในวัน แรม1 ค่ำเดือน 11แห่พระคือแห่ขบวนแห่
แห่พระนี่คือ เรือพระบก ขบวนแห่เรือพระบก
เรือพระบก ซึ่งยังมีขบวนพาเหรดที่จัดได้สวยงามมากนะเป็นความ
ครับผม
ร่วมแรงร่วมใจร่วมความสามัคคีของคนในชุมชน
ครับ
ที่จะจัดตกแต่งเรือพระบกให้สวยงามประกวดประชันกันนะครับเพื่อ เป็นการสนับสนุนกิจกรรมของงานครับในวันดังกล่าวนี้ ถ้ามาในวันนั้นได้เนี่ยได้เห็นความอลังการของงานแน่นอนครับ
ครับผม คือผมมองว่าการ ท่องเที่ยวของเราเนี่ยนอกจากที่ว่าเราจะมาท่องเที่ยวในเรื่องของงานประเพณีแล้วนะครับก็คืองานแห่พระแข่งเรือแล้วเนี่ยก็เหมือนกับ มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับหลายๆพื้นที่ซึ่งผมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนหรือบุคคลที่สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ใช่มาเฉพาะแค่ ชมงานแห่พระแข่งเรือเท่านั้นนะครับผมอยากจะให้มาชม พื้นที่ประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะที่สวนสมเด็จ
ครับ
พระศรีนครินทร์แห่งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ อยากจะให้มาชมนะครับมาดูเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับของถ้ำของเงินแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำคัญนะครับก็อยากจะมาเที่ยวด้วย
ต้องบอกว่าหลังสวนเรานี่มีที่ท่องเที่ยวมากมายหลายที่นะครับเมื่อปี
ครับผม
2532 เนี่ย หลังสวนเราเคยจัดประกวดภาพถ่ายแหล่งท่องเที่ยวเมืองหลังสวน
ครับผม
ซึ่งได้ภาพถ่ายที่สวยงามมากๆนะครับ รวมทั้งน้ำตก ซึ่งมีหลายแห่งนะครับน้ำตกห้วยเมืองน้ำตกผางามน้ำตกสามเหว ที่ตำบลนาขา
ครับ ครับผม
อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับมีถ้ำเขาเกรียบ ผมจำหมู่ไม่ได้ท่าน
ครับผมถ้ำเขาเก็บ
ถ้ำเขาเกรียบที่ตำบลบ้านควนนะครับ
ใกล้ครับ
ซึ่งมีบันไดทางขึ้นไปถึงถ้ำเนี่ย375ขั้นบันไดนะครับเป็นถ้ำที่สวยงามมากนะครับ เป็นถ้ำหินงอกหินย้อยไม่ไกลจากเมืองนะครับ ยังมี เกาะพิทักษ์ ที่เป็นโฮมสเตย์นะครับยังมีปากน้ำหลังสวนที่มีสถานที่ ท่องเที่ยวอีกหลายที่นะครับ และยังมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ หรือจะไปเที่ยวที่ อำเภอทุ่งตะโกนะซึ่งก็ไม่ไกลจากที่นี่
ครับเป็นอำเภอใกล้เคียง
ก็จะมี
ใกล้เคียง
ที่ท่องเที่ยวอีกมากมายอีกหลายที่
ครับ
อำเภอพะโต๊ะ ยังมีการล่องแพ นะครับมีการ พักแรมในป่า
ครับ
เป็นต้นนะครับ ที่
ซึ่งอำเภอพะโต๊ะเนี่ย ผมทราบว่า
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมประเพณีเขาเรียกล่องแพแล้วก็มาไหว้
เสด็จ
เจดีย์เนี่ยเจดีย์หน้าวัดถ้ำเขาเงินรู้สึกว่าเขาเคยบอกผมว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรนิราศวัดถ้ำเขาเงิน
ไหว้เจดีย์นี้ครับ อ๋อครับผม
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมก็เลยก็เคยคุยกับเขาว่าเอ๊ะถ้าเป็นไปได้เราน่าจะย้อนรอย ประวัติศาสตร์ตามที่ว่า พี่น้องชาวอำเภอพะโต๊ะนะครับเคยล่องแพมาแล้วก็มาไหว้ สักการะเจดีย์แล้วก็ไหว้พระในถ้ำเขาเงิน
ซึ่งเป็นความประสงค์ตามที่มีพระบรมราชโองการของ
ใช่ใช่ใช่ครับผมเนี่ยผมก็เลยว่าเราน่าจะส่งเสริมเป็นการ
พระองค์ท่านนะครับที่ดำเนินการ
ย้อนรอยประวัติศาสตร์นะครับย้อนรอยประวัติศาสตร์ให้ พี่น้องประชาชนได้รับรู้นะครับว่าการท่องเที่ยวในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเขามีการดำเนินการตั้งแต่ในอดีตนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้อาจจะ ว่างเว้นไปสักพักหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อยากจะฟื้นฟู
ครับ
โดยเฉพาะเนี่ยถ้ำเขาเงินสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ตรงนี้ให้กลับมา เป็นที่รู้จักและเป็นที่สนใจ ของพี่น้องประชาชนทั่วไปมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมเนี่ยเคยคุยกับทาง ในส่วนของทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางนายก องค์กรปกครองท้องถิ่นต่างๆว่า สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เนี่ยแห่งนี้เนี่ย เป็นสถานที่ที่มีความสวยงามอยู่แล้วแต่ว่าเรายังขาด การประชาสัมพันธ์ที่ดีนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่า ผมอาจจะ คือมีคนก็บอกว่าสวนสมเด็จอยู่ตรงไหนอะไรต่างๆตรงนี้นะบางคนยังไม่รู้นะเพราะว่าป้ายข้างนอกเนี่ยบริเวณริมถนนสาย41เนี่ย เราไม่ได้มีการติดป้ายบอกเลยแหล่งท่องเที่ยวคือแหล่งท่องเที่ยวอื่นนี่บอกหมด แต่แหล่งท่องเที่ยวว่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เนี่ย เราจะไม่เห็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่ทราบเลยว่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ของจังหวัดชุมพรเนี่ยอยู่ที่อำเภอหลังสวนอยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้ห่างจากถนนสาย41เข้ามานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่า
ครับ
เราอาจจะต้อง คุยกับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงหรือว่า หน่วยงานต่างๆนะครับผมอยากจะให้มีการประชาสัมพันธ์สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แห่งนี้ให้พี่น้องได้รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราคิดกันไว้ก็คือเราอยากจะจัดเขาเรียกอะไร ตลาดนัดแต่ว่าตลาดนัดของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นตลาดนัดเหมือนที่อื่นเราจะเป็นเขาเรียกอะไร ตลาดนัดเชิงวัฒนธรรม นะครับตลาดนัดเชิงวัฒนธรรมโดยสินค้าอะไรต่างๆที่เราจะนำมาขายเนี่ยจะเป็นสินค้าในพื้นที่เป็นสินค้าที่พี่น้องประชาชนเรา หาได้ในพื้นที่นะครับ
ในรายละเอียดเราอาจจะมาหารือกันอีกครั้ง
เดี๋ยวเราได้มาคุยแต่ว่าเบื้องต้นนะครับเพื่อวางแผนไว้ก่อนว่าเราจะมีตรงนี้แล้วก็มีการแสดงของนักเรียนหรือว่าผู้สูงอายุอะไรต่างๆนี้ให้จะมีเข้ามาตรงนี้เพื่อเป็นการจูงใจให้ทุกคนได้เข้ามาเนื่องจากว่าสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เราเนี่ยว่างเว้นจากการจัดกิจกรรมมานาน นะครับว่างเว้นมานานเพราะฉะนั้นตอนนี้ทราบว่าเดี๋ยว ยังมีภาคเอกชนก็จะเดี๋ยวเราจะจัดโครงการอะไรนะย้อนรอยพระพุทธเจ้าหลวงแล้วก็จะมีการ พายเรือนะครับจากสถานที่แห่งนี้แล้วก็ไป ที่หลังเทศบาลใช่ไหม
น่าสนใจเรื่องนี้เพราะว่า
ครับผม
เป็นเรื่องราวที่เราร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดกิจกรรมเพื่อจะย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองที่นี่
ครับผมครับ
สำหรับเรื่องที่สวนสมเด็จที่เป็นโบราณสถานก็ต้องบอกให้พี่น้องประชาชนทั่วไปเข้าใจด้วยว่าในการ มาเยี่ยมชม อย่าไปขีดไปเขียน
ใช
นะ
่
ในบริเวณพื้นที่ให้เสียหายนะครับซึ่ง ต้อง ให้ความสำคัญให้ความเคารพกับสถานที่ด้วย ความเคารพคือช่วยกันรักษา ให้คงความดั้งเดิมคงความมีคุณค่า ของโบราณสถาน
ครับ
นะครับ รวมตลอดที่นายอำเภอได้บอกว่าจะมีการย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองซึ่งเราจะมีกิจกรรมในวันที่
ครับผม ใช่ครับมีวันที่ 24นะครับมีวันที่
24 กันยายนนี้นะครับ 24 กันยายนนี้เห็นทราบว่าทาง ทีมเรือคายักที่มีคุณกิจจาอุสายพันธ์เป็นทีมกำลังหลักของเมืองที่นี่
ครับ
กับทีมงานนะครับ จะได้มีกิจกรรมพายเรือคายัก ล่องไปตามลำน้ำหลังสวน
ครับ
นะครับย้อนรอยเสด็จประพาสต้นทางชลมารค
คือ ใจจริงอ่ะผมอยากให้ย้อนรอยไปถึง ตลาดบางยี่โร
ถึงตลาดมันยูโรด้วย
นะเพราะตอนนี้ผมเห็นว่าตรงตลาดบางยี่โรก็เริ่มมีการพัฒนาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีศาลเจ้าดั้งเดิมซึ่งยังอยู่ปัจจุบันเลยนะยังอยู่นะผมเห็นเพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวเขาจะมีเทศกาลกินเจใช่ไหมเขาก็มีการพัฒนาอะไรต่างๆครับ
ครับ ซึ่งในจดหมายเหตุ ใน การเสด็จประพาสต้นทางชลมารคนะได้กล่าวถึงศาลเจ้าจีนไว้ชัดเจน
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นศาลเจ้านี่ยังอยู่
ซึ่งอันนี้ ยังอยู่นะครับ
นะครับ
สำหรับการจัดกิจกรรมย้อนรอยวันที่
ซึ่งเป็นสถานที่
24 กันยายน
ครับ
เราจะพายเรือคายักจากที่นี่ลงไปตั้งแต่เช้านะครับ
ครับผม ใช่ใช่
แล้วก็ไปจบ กิจกรรมที่
เที่ยงก็ประมาณ
หลัง
ที่หลังเทศบาล
เทศบาลเมืองหลังสวนนะครับ
นะฮะที่ครับผมที่ท่าน้ำเทศบาล
ซึ่งมีภาพเขียนที่เป็น street art
ใช่ ครับผม
ที่เป็นกิจกรรมของปีนี้นะครับที่จะได้เผยแพร่ต่อไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับซึ่งทราบว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรจะมาเป็นประธาน
อ่า ท่านจะมาเป็นประธานในพิธีด้วย
ใน การเปิดงาน street art หลังสวนนะ
ครับผม ครับผม
ในโอกาสนี้บันทึกเสียงไว้ให้ท่านนายอำเภอ
ครับผม
ได้ทราบว่า
ครับผม
สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ชุมพรเนี่ยเป็นความประทับใจของผมนะครับ
ครับผมครับ
และผมก็เขียนเพลงชื่อเพลงสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ชุมพร
ครับ
เมื่อปี 25 หลายปีแล้วนะครับ
แต่ว่า
30 ปี
ร้องอัดแผ่นได้ยังฮะยัง
ย่าง
<laughs> อยากนะ
อยากครับก็ร้องอย่างนี้ครับท่าน
ครับ
ประวัติเมืองหลังสวนเก่าก่อนทุกบทตอนบันทึกความไว้ พุทธเจ้าหลวงประพาสถิ่นใต้ โดยเรือใหญ่ถึงบ้านเมืองเราถึงถ้ำงามชื่อถ้ำเขาเอ็นทรงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนนามนั้น จบวันนี้เป็นที่สำคัญ เรียกถ้ำนั้นว่าถ้ำเขาเงิน มีเจดีย์ที่หน้าถ้ำจารึกคำพระราชโองการสื่อความหมายอดีตยาวนานให้ลูกหลานหลังสวนจดจำเป็นเกียรติเมืองสืบเนื่องอีกคราสมเด็จย่าพระราชทานนามให้เป็นสวนยิ่งใหญ่สวยงามสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ชุมพร
โอ้เพราะมากครับ
นี่เป็นเพลงและอีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลง เมืองหลังสวน
ครับ
อันนี้ผมเขียนเมื่อปี 2542 ชื่อเพลงเมืองหลังสวนนะครับ ความร่มเย็นร่มไม้มากมาย มีสายธารเป็นสายชีวี มีทะเลโอบกอดคุณคีรี ปัตภีถิ่นนี้บ้านเรา ทั่วถิ่นแดนสุขแสนสมบูรณ์ ชนเกื้อกูลเอื้อเฟื้ออารี เมืองหลังสวนงดงามเปี่ยมไมตรี ชื่นชีวีแก่ผู้มาเยือน เมืองผลไม้พายเรือแข่ง แหล่งทุเรียนกวนสวนสมเด็จชุมพร ในคำฝันเปี่ยมคำอันสุนทร สื่อสะท้อนหลังสวนบ้านเรา ความร่มเย็นร่มไม้เขียวขจี ป่าชุ่มมีธารน้ำยิ่งใหญ่ เมืองหลังสวนงดงามสดสวยลือไกล ประดับใจประทับไทย นิรันดร เวียนนิดหน่อย
จบละโอ้เพราะมากครับ <laughs> ครับสุดท้ายนี้นะครับผมในฐานะตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอหลังสวนนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับที่ได้มาท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะในช่วง เทศกาลนะครับงานแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงของอำเภอหลังสวนประจำปี 2565 นะครับในช่วงระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 16 ตุลาคม 2565 นะครับหลังจากที่อยากจะขอเชิญชวนให้ท่านนะครับที่ว่างเว้นนะครับจากการที่เราไป ชมกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ในตลาดของอำเภอหลังสวนแล้วนะครับก็ ถือว่าสวนสมเด็จนะครับซึ่งมีที่ พื้นที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะวัดถ้ำเขาเงินนะครับแล้วก็มีถ้ำเขาเงินมีเจดีย์นะครับซึ่งสวยงามซึ่งอยู่ห่างจากตลาดอำเภอหลังสวนประมาณ2 กิโลเมตร นะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับได้มาท่องเที่ยวได้นะครับมาชื่นชมความงดงามทางประวัติศาสตร์ชื่นชมความงดงามทางธรรมชาตินะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆสิ่งนะครับที่เราจะได้มา ได้สัมผัสนะครับของความสวยงามนะครับและนอกจากพื้นที่แห่งนี้นะครับอำเภอหลังสวนก็ยังมีอีกหลากหลายพื้นที่นะครับที่พร้อมที่จะต้อนรับ พี่น้องทุกคนนะครับที่จะมาเที่ยวอำเภอหลังสวนนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 6 ถึง 16 ตุลาคม 2565 แห่งนี้ครับ